สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้มาเสนอเมนูมาเฮ็ดหมกหยวกไส่หมูป่าครับ ปั๊มหยวกครับ ปั๊มต้นกล้วยนะครับ ต้นกล้วย ปั๊มต้นกล้วย หมกหยวกครับ เอาหยวกมัน ปั๊มแล้วเอาหยวกมันครับ หมกไส่หมูป่าครับ ครับ หมูป่ากำลังหั่นครับ หั่นได้หน่อยหนึ่งแล้ว นี่ก็อีกสักหน่อยครับ บ่หมดครับ เพราะว่ามันสิหลายเกิน ครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ หยวก แต่ว่าตอนปั๊ม ตอนตัดต้นกล้วยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวรอเอามาหั่นกันครับ นี่ครับ เครื่องก็มีตะไคร้ พริก หอม กระเทียมครับ ข้าวเบียร์ครับ เดี๋ยวมาตำเครื่องครับ รอติดตามตอนต่อไปครับ ครับ เครื่องเราตำเสร็จแล้วครับ มาปรุงเครื่องครับ ครับ เบือเราตำเรียบร้อยแล้วครับ ใส่หมดเลยครับ เหนียวดี ได้หลายดี โอ้ ยุงลายจังครับ น้ำเติมจักหน่อยครับ ปรุงเครื่องครับ รสดีครับ แป้งนัวครับ ปลาร้าครับ ของแซ่บขาดไม่ได้ ตรงนี้นะครับ เติมน้ำลงมาครับ มันคนบ่เข้ากัน ใบมะกรูดครับ ครับ ใบมะกรูดซอยครับ ใส่ลงไปครับ ชิมมั้งครับ เตะนิ้วมึง สุดยอดครับ ใส่หมูเลยครับ หมูป่าครับหมูป่า น้ำปูครับหยดใส่เลยครับ ลืมไป บาไทยหรือยังไม่รู้นะครับตอนน้ำหมูป่าลงอะ
ยุงลาย
ยุงมันไล่ครับเพราะว่าสต็อปจบยุงตบยุงก่อนครับ โอ้ ยุงหลายหลีครับ ชิม รอบสองครับอ่ะเอายกใส่เลยครับ ยกใส่เลยครับ เพื่อเค็มๆจากไหม เพื่อยกมันดุดแค่ ยกมัน
น้ำหยดมันออก
จืด
มันปรากฏนี่
ใส่เยอะเรียบร้อยแล้วคนครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากันแล้วก็ หมกได้เลยครับใส่ห่อหมกครับ คนให้มันเข้ากันครับ หอมโบนครับพี่น้อง ยุงลายนะครับ
ครับ ตักพอหมก เดี๋ยวมันยุบ ใส่พอดีเลยเดี๋ยวยุบ ง่ายๆเดี๋ยวมันยุบลงนี้ครับ
ไงครับหมกเดี๋ยวอิ่มเลยครับ
นี่ครับ มาอย่างนี้ มีเตียวเตียวเอินเตียวบ่ เหม็นเหม็น
มินเมนี่มินเหม็น
เหม็นเหม็น
มินเหม็น
คือ
มินเม
บ่ถึง บ่สั้นและก็บ่ยาวครับ
อ๋อเขาเรียกมินเมเนี่ย
นี่ครับหวุดหวิดนะครับ
หัวใหญ่ก็อย่างนั้นแหละ ใส่ซึ้งเลยครับใส่นึ่งเลย
อ๋อบักไงพี่น้องเดี๋ยวมันก็ยุบยวกอะ ใส่ลงไปอะ ตอนไปเจอไฟแล้วมันก็ยุบครับ คือหมกนึ่งคือแกะกิน คาบนึ่งพอดีครับ ครับ เอ้ย ฝาวห่อครับยุงลายจัง ช่วงนี้ยุงลายครับยุงออกมา
กัดแดงกัดแดงเลยครับตัวไงเท่าซ้างเลยครับ
<laughs> กินซ้างเลยครับยุง ฟ้าวครับ คำมาบ่ได้ดอก ยุงออกพอดีครับอู้ห่อไงดีจังเลย
มาสุดท้ายครับพี่น้อง
เอ้ย
เฮ็ดเตวินนี่นะยุงลายจัง เดี๋ยวมื้อเช้าคอยกินนำกันนะครับพี่น้อง นึ่งไว้กินมื้อเช้าดีกว่า ถ้ามันดึกแล้วครับ อันนี้ทุ่มกว่าแล้วครับ กินข้าวไปแล้ว
<laughs>
หมกไว้กินมื้อเช้าครับรอกินนำกันครับพี่น้อง ครับสุกแล้วครับ มากินพร้อมกันครับ นะครับกินกันครับพี่น้องครับเสร็จแล้วครับหมกหยวกครับหมกหยวกไส่หมูป่าครับ เจียวปลาร้าครับ เครื่องแกงครับมาครับกินนำกันครับ ครับ สวัสดีครับ มาครับกินข้าวกันครับ หมกหยวกครับ หมกหยวก เจียวปลาร้า แกงมะเขือ หมกหยวก หมกหยวกไส่หมูป่าครับ แบบบ้านๆแซ่บๆครับ แซ่บนัวหอม เจียวข้าวทา เหลือว่ะ ครับ ปลาเขียวกุดๆ แซ่บๆ ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อนหมกก็ฮ้อน เจียวปลาร้าใส่มะกอก ครับ แซ่บ หมูเน้นๆ แซ่บๆ เด้อครับกินนำกัน แซ่บอีหลี แซ่บๆ ฮ้อน ยวกนี้แทบละลายในปากเลยครับ หนังหมูป่าเคี้ยวกรุดๆ ดีครับ แซ่บ แซ่บสมที่อยากเลยครับ แซ่บ แซ่บ น้ำพริกหมูป่า หนังมันกรุบๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยครับพี่น้อง เพื่อได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปครับ ผมก็เฮ็ดมาโดนแล้ว ได้พันต้นๆ ครับ ฝากติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ